ตอนนี้ จะ6 โมงเช้าแล้ว อย่าปวดนอนดีๆนอนดีๆ นะ ดูมัน พาเพลิน น่ะ ยังอีก นอนดีๆ เองก็ง่วง เพิ่งจะ6:30เอง นอนดีๆเลย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไปนอนดีๆ ฮะ ฮะพาเพลิน พาเพลิน เออนั่นแหละนอนเฉยๆนะ นอนนิ่งๆนะ เดี๋ยวเถอะ เพลิน7 โมงเป๊ะขึ้นหัวเขาเลย หือ นะมานอนรอดีๆวันหยุดให้ป้าเขานอนตื่นช้าๆหน่อย ปวดฉี่ก็ไปฉี่ในแผ่นรองนู่น ฮะ ไม่มีใครตื่นเลยแม่ปล่อยตัวไปลงไปอยู่กับลุงเล็กเลยนะ ฮะ เดี๋ยวเถอะ ไปนอนรอก่อนให้ป้าเขานอนมั่ง ปลุกเขาทุกเช้าอะเช้าอะ แม่เห็นไหมตัวก็หาวง่วง อ่ะไปนอนนะไปนอนนะไปไป ไปนอนข้างป้าไปไปไป ไปไป นอนข้างป้าไป มานอนข้างป้าไป อ่ะ อ่ะไปนอนนอนนิ่งๆ เออ นี่มานี่ป้าเข้าห้องน้ำก่อนเราป้าเข้าห้องน้ำก่อน มานี่ น่ะ เขาอาบน้ำอยู่แป๊บนึง นะนอนรอกับแม่ไปก่อนนะ นะ ใส่ตาสิ ไป โอ๊ย ตายแล้วท่านผู้ชม ง่วงจะตายอยู่แล้วยังเนี่ย ทำไมต้องคาบตุ๊กตาได้ลงข้างล่างทุกเช้าเลยนะตุ๊กตา ฮะ จ่อยเอ้ยเสร็จยังเขาเสร็จยัง พี่หมีชมพูเอาลงไปก็ไม่เอาขึ้นมานะ เอาตัวไหนไป หืม เอาลงไปนั่นน่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้าใส่เสื้อก่อนลูก เอาลายโลบอีกอะจะทั้งเป็ดทั้งหมีแพนด้า อ่ะอ่ะ
ลงไปกินข้าวหรือจะเล่นฮะ จะลงไปกินข้าวหรือจะเล่น
มาให้แม่หอมก่อนมา มา เอาให้ถอดเสื้อก่อน โอ้ ยกขาดิลูก มาให้แม่หอมก่อน อึ๊บ อ่ะไป ลงดีๆนะ ลงดีๆนะ โอ้โห ไปแนบเลย